เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันใน map Skibidi นะทุกคนเราจะต้องมาตามหา morph ในการเปลี่ยนแปลงเป็น Skibidi นะทุกคนจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับไปกันเลยเริ่มตามหากันเลยดีกว่าสตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะเราเริ่มตามหากันเลยนะ ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้โอ้ตรงนี้มีอะไรให้เราตามหาตรงนี้เหรอนี่ไงมีตรงนี้แน่ๆเลยกดเลยปึ้งเป็นอะไรแล้วเนี่ยตึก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 คืออะไรคืออะไรคืออะไรโอ้ โห
Oh my God.
แฮกเกอร์ไททันโอ้โหเท่จริง ๆ เลยทุกคน ขอเวลาเราหาหน่อยนะ จะเปลี่ยนร่างเป็นไอ้ไททันนี้ให้ได้เลยไหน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 ขอดูหน่อยนี่ไงเจอแล้ว เปลี่ยนเลยปึ้งโอ้โห ทุกคนอย่างเท่เลยจริง ๆ มีค้อนด้วยค้อนอันใหญ่ยักษ์ขนาดใหญ่สุดๆไปเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะค้อนนี้เอาไว้ทุบอะไรเหรอ เอาไว้ทุบคนเลวนะเอาไว้กำจัดคนเลวเราต้องกำจัดคนเลวออกไปในสังคมปึ้งโอ้โอ้ปึ้ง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 ล้อเล่นน่ะล้อเล่นน่ะเป็นค้อนของเล่นน่ะทุกคนเอาไว้ถือเล่นยามเท่ๆนะทุกคน ตึงกระทืบเท้าเลยกระทืบเท้าเลยปึ้งใช่เลยใช่เลยไหนลองตายหน่อยสิได้เลยไหนขอตายหน่อยเอื้อค่อยๆคุกเข่าโอ้ เออลาก่อนทุกคนโอ้โหเท่จริงๆเลยและอันนี้คืออะไรเป็นค้อนตวัดค้อนโอ้โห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  เราไปเปลี่ยนตัวอื่นกันมั่งดีฝ่าลอยได้ซะด้วยตัวนี้น่ะโอ้โหเท่จริง ๆ เลย เท่มากๆเลยเราขอเก็บตรงนี้หน่อยนะ แล้วก็เป็นอะไรอีกแล้ว ขอดูหน่อยตึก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 มาเลยมาเลยเราอยากรู้แล้ว โอ้โห โอ้นี่ไง Headphone Speaker Woman Pink โอ้โห ชื่อยาวเท่จริง ๆ เลย โอ้โห ไหนขอดูหน่อย ขอลองแปลงร่างหน่อยนะ Speakerman หรอ Woman หรอ ไหนไหนไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ตรงไหนตรงไหนกันหน้า ตรงไหนกันหน้า อยู่ตรงไหนหน้าหาเลยฟิลโอ้ทุกคนเราหาไม่เจอล่ะ เราไม่รู้ว่าตัวนั้นน่ะอยู่ตรงไหนน่ะสตีฟทำยังไงดีล่ะ ไม่ทำยังไงเราก็ไปหาชิ้นส่วนตัวอื่นที่เราหาเจอสิง่าย ๆ เลยไอเด็กโง่ไปกันเลย ได้เลยได้เลยโอ้โหถ้าไม่สตีฟไม่บอกเราเราไม่รู้เลยนะเนี่ยโอ้โหเรางงอยู่ตั้งนาน เราขอดูหน่อยนะว่ารอบๆนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้มีให้เราเก็บอีกแล้ว ตึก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 เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร โอ้เรียบร้อย Cameraman ไหนขอดูหน่อยนะ Cameraman เป็นยังไงไหนไหนไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อยฟิวนี่ไงเราเจอแล้วทุกคนไหนขอแปลงร่างดูหน่อยโอ้โหกลายเป็นตัวจิ๋วตัวเล็กจิ๋วเลย ตัวเล็กจิ๋วเลย มันเป็นตัวเท่าเดิมนั่นแหละ แต่ตัวเมื่อกี้มันตัวใหญ่สุดน่ะ โอ้เป็นตัวใหญ่สุดนี่เอง ถึงว่าล่ะทำไมเราถึงมองว่าตัวเราเล็กลง ไหนขอดูหน่อยจึงปล่อยเลยตึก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 ไหนขอทำท่ากระทืบเท้าหน่อย ขอทำท่ากระทืบเท้าปึ้งเรียบร้อย ปึ้งจงยอมสยบให้แก่ข้าซะข้ามาเพื่อยึดครองโลกใบนี้ และจะทำลายสิ่งปลูกสร้างต่างๆ และยึดครองโลกใบนี้ ด้วยจำนวนคนมากมายเป็นล้านคนเลยเราจะตามช่วยคนจึงกระทืบเท้าเลยปึ้งไหนขอลองตายหน่อยปึ๊บโอ้โอ้ลาก่อน ฝันของเราจบลงแล้วบ๊ายบาย โอ้แล้วเราจะทำยังไงต่อไปดีล่ะเนี่ยทุกคนมี skibidi คอยยึดครองโลกแบบนี้น่ะเราไปตามหาชิ้นส่วนอื่นจากแบบอื่นกันดีกว่านะทุกคนไปกันเลยจึ๊บเป็นตัวไหนกันดี map นี้ดีกว่า Factory ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยเป็นโรงงานอะไรแล้วเนี่ยไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้ตรงนี้ตรงนี้ปึ้งโอ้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 เป็นอะไรเป็นอะไรตึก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 โอ้อยู่ไม่นิ่งเลยอยู่ไม่นิ่งเลยอยู่ไม่นิ่งเลยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเป็น Tablet Cameraman นั่นเองทุกคนยูฮูเป็น Tablet Cameraman เองเหรอไหนขอลองหาหน่อยซิว่าอยู่ตรงไหนได้เลยได้เลยนี่ไงตรงนี้ไง Tablet Cameraman ฉันมาเพื่อยึดครองโลกใบนี้ฉันมาตรวจตากองทัพของฉันน่ะว่ามีเยอะขนาดไหนฉันจะใช้แท็บเล็ตอันนี้แหละในการวางแผนเพื่อยึดครองโลกใบนี้โอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะน่ากลัวสุดๆไปเลยจะยึดครองโลกใบนี้เลยเหรอแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
Oh my god!
ถ้าแกอยากมีชีวิตรอดแล้วก็แกต้องมาเข้าพวกกับฉันแล้วก็ร่วมกันทำร้ายล้างโลกใบนี้ให้ได้เลยทุกคนไปกันเลยโอ้โหเราขอตายก่อนนะ เราเหนื่อยแล้วล่ะเราไม่ไหวแล้วจริงๆนะไปหาตัวอื่นกันมั่งดีฝ่าไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยตรงนี้เก็บไปแล้วเหลือตรงนี้ยังไม่ได้เก็บตึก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 โอ้โอ้โอ้ไหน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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อย Pink Camera Girl ไหนขอดูหน่อยนะว่า Pink Camera Girl จะเป็นแบบไหนจะสวยงามหรือเปล่าจะน่ารักหรือเปล่าก็ไหนขอดูหน่อยนะโอ้นี่ไงโอ้ไม่ใช่นี่คือ TV Girl ไหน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  Pink Cameraman Pink Cameraman โอ้นี่ไงตัวที่เราหาไม่เจอ Headphone Speakerman Woman Speaker Woman นะทุกคนโอ้โหนี่ไงเราเจอตัวแล้วโอ้โหถือดาบซะด้วยไหนขอ punch หน่อย punch จึง punch คือการต่อยนะต่อยตึงตึงกระทืบเท้าหน่อยสิตึงโอ้โหสั่นสะเทือนสั่นสะเทือนสั่นสะเทือนโอ้โอ้โอ้สั่นสะเทือนขอตายหน่อยโอ้โหตัวเราโอ้โหมีแสงไฟขึ้นมาเต็มไปเลยโอ้โหยังกับไฟลุกโชนแน่โอ้โหยังกับ Ghost Rider เนี่ยทุกคนโอ้โหมีไฟลุกไฟลุกโอ้โหคนข้างไฟแรงสูงโอ้โหเราไปดูตัวอื่นกันดีฝ่าตัวนั้นเราหาไม่เจอเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเราหาไม่เจอเราหาตัวอื่นกันเลยนะตัวอื่นน่าจะมีน่ะสวยๆก็เยอะแยะเลยล่ะได้เลยได้เลยเราช่วยกันหานะสตีฟช่วยกันหาเลยโอ้ Speakerman ที่คุ้นเคยตรงนี้ไหนขอลองเปลี่ยนร่างเป็น Speakerman หน่อยสิไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่ไงเจอแล้ว Speakerman ปึ้งเรามาแล้วมาแล้วโอ้โหดูสิทุกคนหัวลำโพงแมนแน่ๆเลยจึ๊กจึ๊กจึ๊กต่อยเลยจึงกระทืบเท้าหน่อยสิเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยน่าจะมีเอฟเฟกต์ในการกระทืบเท้าหน่อยนะเนี่ยโอ้แต่ก็สนุกจริงๆเลยนะทุกคนใครที่สนุกกับ map นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนว่าสนุกหรือเปล่านะขอลองตายหน่อยนะจึกจึก โอ้โหข้าไม่ไหวแล้วล่ะอั้นท้องมานานท้องเสียขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฟิว และเรามาเมืองนี้กันนะครับทุกคนมาดูว่าเมืองนี้จะมีตัวอะไรให้เราเก็บบ้าง จะมีเยอะขนาดไหนก็ไปดูกันเลยนะทุกคนอู้ตรงนี้มีให้เก็บไหมตรงนี้มีให้เก็บไหมไหน มีตรงไหนมีให้เราเก็บบ้าง ขอดูหน่อย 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 ตรงนี้เหรอนี่ไงเจอแล้วหนึ่งชิ้น เก็บเลยจึงตึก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 ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้โห cameraman อีกแล้วเหรอไหนขอดูหน่อยซิว่าเป็นยังไง ได้เลยได้เลยนะมาดูกันเลยเรามาดูกันเลยจืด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 นี่ไงเจอแล้วโอ้โหสีม่วงมาเลย ตัวสีม่วงอย่างเท่เลยทุกคนดูสิโอ้โหต่อยเลยตึงตึงตึงต่อยต่อยต่อยตึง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 ทำไมแกถึงชอบแปลงร่างจังเลยล่ะ เพราะว่าเราแปรงบนน่ะสะอาดแล้วน่ะสตีฟเราแปรงบนแปรงฟันแปรงบนแปรงล่างแปรงอะไรเราก็แปรงสะอาดหมดแล้วล่ะสตีฟมุกแปรงฟันน่ะใช้กับเราไม่ได้ผลหรอกนะสตีฟโอ้ใช่เหรอฉันว่าแกน่ะหลงคารมฉันแล้วล่ะโอ้ไหนขอลองตายหน่อยซิสลีฟสลีฟเลยขอลองตายหน่อยเลย <laughs> โอเคโอเค เป็นอย่างนี้แล้วโหเท่จริง ๆ เลยเราไปดูตรงอื่นกันบ้างดีกว่าสตีฟไปกันเลยไปกันเลย โอ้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 ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีอะไร มาดูกันเลยมาดูกันเลย ได้เลยได้เลยมาดูกันเลย ดูรอบๆดูรอบๆดูรอบๆไหนไหนไหนขออาลาวหน่อยนี่ไงมีให้เราเก็บแล้วตึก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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหตัวอะไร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 ปูโอ้โห Flying Skibidi Flying Skibidi คืออะไรบินได้แน่ๆเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะเราขอดูหน่อยนะมันเป็นยังไงกันได้เลยได้ได้เลยได้เลย มาดูกันเลยมาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะสตีฟได้เลยได้เลยไหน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 ตรงไหนแล้วเนี่ย หาไม่เจอเลยล่ะสตีฟนี่ไงตรงนี้หรือเปล่านี่ไงเจอแล้วยูฮูโอ้เป็นตัวอย่างนี้นี่เองเหรอเนี่ยโอ้โหเท่จริง ๆ เลยไหนขอลองตายหน่อยนะบึ้งเรียบร้อยโอ้โหไฟเผาไฟเผาไฟเผาโอ้โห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 เท่จริง ๆ เลยเท่มากๆเลย ไหนมีตัวอื่นอีกไหมเรามายึดครองโลกกับใบนี้กันเลยดีกว่าเรามายึดครองโลกใบนี้กันเลย มีเครื่องบินยักษ์ด้วยไหน เรามายึดครองโลกใบนี้เราจะตรวจตาดูทุกซอกทุกมุมเลยล่ะ ว่ามีใครมีชีวิตรอดจากการถูกฆ่าบ้าง เราจะมาดูกันเลย ตรงนี้เราเก็บไปแล้ว เราขอเก็บตรงนี้หน่อยนะ ขอเก็บตรงนี้หน่อย ปึ้ง เก็บมาแล้วตึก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 เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยเรารีบเรารีบเรารีบ โอ้นี่ไง Titan Speaker Woman โอ้โหอย่างเท่เลยจริง ๆ เราขอดูหน่อยนะ เราจะแปลงร่างนะไหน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 อยากเจออยากเจออยากเจอแล้วล่ะอยากเจอแล้วล่ะนี่ไงเจอแล้วยูฮู Titan Speakerman Titan Speaker Woman ยูฮูผันเลยผันเลยต่อยเลยตึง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 เรามาเพื่อยึดครองโลกใบนี้จากเด็กที่ไม่กดไลค์กด subscribe เราจะกินตับเด็กที่ไม่กดไลค์กด subscribe ให้สิ้นซากกันไปเลยตึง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 สับเลยสับเลยสับเลยไหนขอลองตายหน่อยปึ้งโอ้โห ตัวไฟลุกเลย โอ้โห เท่จริง ๆ เลย อย่างชอบเลยทุกคนยูฮู มีตรงอื่นอีกไหมมีตรงอื่นอีกไหมมีมาดูตรงนี้กันเลยนะ ตรงนี้ฉันว่ามีแน่นอนล่ะ นี่ไงเจอจริงๆด้วยสตีฟมาเลยมาเลยมาลุ้นกันนะสตีฟได้เลยได้เลยมาลุ้นกันเลยว่าจะเจอตัวอะไรบ้าง มาเลยมาเลยมาเลยจึงโอ้โห G-Man Skibidi คืออะไรล่ะเนี่ยโอ้โห ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย G-Man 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 โอ้โหไม่เลี้ยงไว้ด้วย ไม่เลี้ยงไว้เลยไม่เลี้ยงไว้เลยไหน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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยไหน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 ฟิวนี่ไงเจอแล้วเจ้า G-Man Skibidi ไหนขอดูหน่อยซิโอ้โห เป็นอย่างนี้เลยทุกคนมีไฟมีอะไรเต็มไปหมดเลยอย่างเท่เลยฟันขาวสะอาดสดใสจริงๆเลย แล้วดูตาสิตาสีขาวโอ้โหมีพลังแน่เลยดูรอบๆหน่อยนะ ขอดูรอบๆหน่อยโอ้โหอย่างเท่เลยอ้าปากค้างซะด้วย โอ้โหน่ากลัวจริง ๆ เลยโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวไหนขอลองตายหน่อยนะทุกคนอ๋อ ไปแล้วบ๊ายบายฟู โอเคนะครับทุกคนสนุกกันหรือเปล่า หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับ ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฟิว